คุณอยากให้ฉันออกมาเจออะเห็นว่าอยากคุยเรื่องเพลงที่ฉัน cover ใน YouTube
ฉันโชคดีจังเลยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าจะต้องบินไปหาเธอถึงอุบล แต่เธออยู่กรุงเทพพอดี
อย่าเว่นเวอร์เข้าประเด็นเลย
ใจร้อนจังเลยอ่ะ เธออ่ะมันเลว มาแย่งแฟนของฉัน
What? คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย
เธอมาแย่งแฟนฉัน ตั้งแต่ที่เรายังไม่เลิกกันเลย อันนี้ผู้ชายมีต้องเยอะต้องแยะอ่ะทำไมเธอต้องมาแย่งแฟนของฉันน่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้แย่ง
เธอต้องโตมาแบบไหนอะแอนนี่ ถึงทำร้ายผู้หญิงด้วยกันได้
คุณพูดไม่เข้าใจหรือไงเนี่ย ว่าฉันไม่ได้แย่ง ไปรับยาไหมที่ช่องสองค่ะ
เขาบอกว่าดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ แม่เธอก็คงจะชอบแย่งของคนอื่นเหมือนกันสินะ
อย่ามาลามปามแม่ฉันนะ
ได้ข่าวมาว่า แม่เธอเคยเป็นสาวเชียร์เบียร์
ถ้าไม่อยากโดนก็หุบปาก
งั้นฉันพูดใหม่แล้วกันนะ ว่าแม่เธออะ เคยเป็น ได้ไหมพ่อ
ชัดแจ๋วเลยอ่ะดูเลยลูก
เดี๋ยวแม่เอาคลิปเนี้ยไปให้เพื่อนในวงไพ่แม่โพสนะ
โอเค
เวลาเรื่องอะไรมันเกิด จะได้ไม่ต้องสาวถึงตัวเรา
ได้เลยลูก
พิมพ์ถ้ามีเรื่องจะให้พ่อกับแม่ช่วยนี่บอกเลยนะลูก
ใช่
ของพ่อกับแม่ไม่มีละ แต่ของพรีมยัง สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook นะคะ ทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมคะ เรื่องที่พรีมถูกแฟนเท ผู้หญิงคนนั้น เขาคือ คนที่ cover เพลงของพรีมเองค่ะ เขาชื่อ แอนนี่ค่ะ
แอนนี่สั่งเลยนะ อยากกินอะไร
โอเค
ใช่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 ไหมคนในคลิปเลยใช่ไหม
เป็นเป็น
ใช่ว่าใช่จริงเลยว่ะ
ฮัลโหลค่ะยาย อันนี้ทานข้าวอยู่ที่ร้านอาหารค่ะ
เห็นคลิปหรือยังล่ะฮะ
คลิปอะไรคะ
เอา บอกไว้ ฝ้าวส่งคลิปไปให้แอนนี่มันเบิง
ได้เลยจ้ะ
ได้กับฝ้าวไปแม่มันยื่นรออีหยังล่ะแอนนี่มันรออยู่
ผมก็รอ
รอหยัง
รอโทรศัพท์
เออฝ้าวไป
ผิดอีก
คนที่แย่งแฟนพรีมก็คือผู้หญิงที่ cover เพลงของพรีมอะค่ะ
What?
ชื่อ ชื่อแอนนี่ค่ะ
เฮ้ย
หาเขาแล้ว
ผู้หญิงคนนี้พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ อันนี้ไม่ได้ไปแย่งแฟนเขานะ
แสดงว่าตอนนี้ข่าวต้องแบบเต็มเน็ตแน่เลยอะ
หน้ามึน บอกว่าเขาไม่ได้แย่งแฟนพรีมค่ะ
มีคลิปนี้ด้วยอะ
คลิปอะไรอ่ะ เมื่อวานผู้หญิงคนนี้หลอกแอนนี่ไปเพื่อจะแอบถ่ายคลิปอ่ะ
ทำกันเป็นขบวนการเลย
ที่แอนนี่ตบหน้าเขาก็เพราะว่าเขาด่าแม่แอนนี่
ทำไมนายไม่ได้ยินเลยอะว่าพิมพ์พูดว่าอะไร
เขาตั้งใจจะพูดเสียงเบาอ่ะ ฟังจากในคลิปจะได้ไม่ได้ยิน เขาคิดมาหมดแล้วอ่ะ พอคนที่ดูคลิปเนี้ยก็ต้องคิดว่าแอนนี่ผิด
นารู้จักพีมมานาน นาเชื่อแอนนี่ พีมอะเสแสร้งเก่งจะตาย ชอบสร้างภาพด้วย
แอนนี่จะเอาคืน
บัคกะบูอินเตอร์